สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมยังอยู่ในหมวดของสุขภาพร่างกาย อยู่ในหมวดของหมอพื้นบ้านล้านนาและความเชื่อในพระคัมภีร์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกาย วันนี้ ผมจะพูดในเรื่องของ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ในศาสตร์ หมอพื้นบ้านล้านนาก็มีความเชื่อในเรื่องของร่างกายกับจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกัน เมื่อจิตใจมีปัญหา ก็กระทบกับร่างกาย เมื่อร่างกายอ่อนล้าก็กระทบกับจิตใจ ทั้งสองอย่างนี้จะต้องสมดุล กัน ในการรักษาจิตใจ ในการรักษาร่างกาย ที่จะให้ประคองไปด้วยกันได้ ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงใจและกายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกัน พระเยซูคริสต์ทรงตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 41 มัทธิวข้อที่ 26 บทที่ 26 ข้อที่ 41 ความว่า พระองค์ตรัสกับ สาวกว่าท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนแอ จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนแอ พระเยซูกำลังพูดถึงว่า จิตวิญญาณก็คือจิตใจ ร่างกายก็คือกายฝ่ายเนื้อหนัง จิตวิญญาณพร้อมแต่กายอ่อนแอเพราะฉะนั้นจงเฝ้าอธิษฐาน ในข้อนี้ เป็นเรื่องของการบริหารจิตใจ การเข้าเฝ้าอธิษฐานนั้น กระทำให้ นะครับจิตวิญญาณเข้มแข็งและได้รับการพักผ่อน ก็ส่งผลต่อระบบ ของร่างกาย เพราะฉะนั้นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวตามความเชื่อในหมอพื้นบ้านล้านนาที่ว่าเมื่อ จิตใจมีปัญหาก็ส่งปัญหาถึงร่างกายเพราะฉะนั้น ยาบางทีอาจจะเข้าไม่ถึงก็อาจจะใช้ในเรื่องของพิธีกรรมบำบัด ซึ่งมีมากมายในศาสตร์ของพิธีกรรมล้านนา ความเชื่อของคริสตศาสนาก็เช่นกันเมื่อมีปัญหาเรื่องจิตใจนะครับ ก็ต้องใช้พิธีกรรมบำบัดเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะปกติ หนึ่งในนั้นนะครับที่เราสามารถปฏิบัติได้ก็คือการอธิษฐานและการนมัสการพระเจ้า ซึ่งจะส่งผลต่อ จิตและส่งผลต่อร่างกาย พระเยซูพูดถึงตอนนี้คำว่ากายยังอ่อนแอหมายความว่าในร่างกายนั้นมีสัญชาตญาณ สัญชาตญาณที่บ่งบอกถึงความกลัว มีความตั้งใจขนาดไหนก็แล้วแต่เมื่อเกิดปัญหาในชีวิต นะครับ ก็จะทำให้สัญชาตญาณนั้น สำแดงออกมาก็คือความกลัว จากที่ว่า ใจกล้าที่จะต่อสู้ทุกอย่างกลายเป็นการถดถอยและทรยศซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคำว่าอ่อนแอจึงเป็นแบบนี้คือสัญชาตญาณของมนุษย์ ที่อยู่ในร่างกายนั้นแหละเป็นตัวอ่อนแอ พระเยซูจึงบอกว่าเมื่อจิตใจที่เข้มแข็งก็ปะทะทุกสิ่งได้ เพราะฉะนั้น ขอให้เรารักษากายและใจให้ balance กัน นะครับ โดยเฉพาะจิตใจโดยการเฝ้าภาวนาอธิษฐาน พอการภาวนาอธิษฐานโดยใช้ความเงียบสงบ เป็นเหมือนพลัง เป็นเหมือนยาที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรง วันนี้ศาสตร์หมอพื้นบ้านล้านนาว่าด้วย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวกับคำสอนในคริสตศาสนาในพระธรรมมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 41 ว่าด้วยคำสอนของพระเยซูที่ตรัสว่า จิตวิญญาณหรือจิตใจพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังขาดกำลัง เพราะฉะนั้นจง นะครับดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้อ่อนให้ เข้มแข็งให้สมดุล โดยการอธิษฐานภาวนาและอ่านพระคัมภีร์เข้าเฝ้าพระเจ้าเสมอ นี่คือการรักษาสุขภาพ ตามศาสตร์การแพทย์ของคริสเตียนและ หมอพื้นบ้านล้านนา จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว สวัสดีครับพี่น้อง